โอเคมาใครไม่ดอกไม้ดอกไม้มาก่อนครับผม พี่ยังรอเราอยู่นะลูกเวล4ยังรออยู่นะลูก ใครไม่ดอกไม้ดอกไม้มา ใครไม่ดอกไม้ดอกไม้มา ดอกไม้ยาวๆดอกไม้ยาวๆ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวตีตัวนี้เสร็จแล้วก็ตีอีก2ตัวนะครับแล้วก็ลงใหม่แล้วลูก ตัวนี้เสร็จแล้วก็อีก2ตัวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวดูตัวที่แพงที่สุดตัวไหนแพงสุดอีก2ตัวตีแค่2ตัวนั้นนะครับมา พร้อม คาถาไม่ต้องแล้วคาถาไม่ก็ไม่ติด ติด ผมรู้ผมเรียนมาโอเค โอเคสวัสดีเปเป้000ด้วยนะ ผมรู้ผมเรียนมา รอดู ฮ่า ฮ่า ผมรู้ผมเรียนมา นั่นไง ผมรู้ผมเรียนมานี่แหละผมเรียนมาใช่ไหมบอย บอย มันยังไงบอย มันยังไงบอย แตกทั้งวันมันนึกว่าแตกทั้งวันฟอร์มไม่จะแตกมันก็แตกกว่าวันนี้ มวยแตกสุดๆอันนี้2 ล้านไว้ก่อนนะครับผม อันนี้โบ๊ทเท่าไหร่โบ๊ท17 ล้านโอเคมา มีใครแพงกว่า17 ล้านไหมเดี๋ยวดูก่อนสเตอร์ลิง5 ล้านครับ ฟานเปอร์ซี่ครับ2010 บวก